เออเอ้ยนั่นมัน
เออไออาร์ต
เอ้ย
หวานทำไมหวานมายืนคุยอยู่กับไอ้อาร์ตอ่ะ
อย่าบอกนะว่าไออาร์ตแกบอกความจริงกับหวานแล้วเหรอ
เออไม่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 ใช่
เอออาร์ตเบิร์ดนิวเดี๋ยวเราขอตัวก่อนนะอาร์ตฝากด้วยนะอาร์ต
ไอ้หวานไม่ต้องไปเลยแก
เอ้ยเอ้ยอาร์ตทำไมแกพูดกับหวานดูเหมือนสนิทกันจังวะ
ก็
เออ
หวานมาถึงขนาดนี้แล้วอ่ะฉันบอกความจริงตรงนี้เลยนะ
อาร์ตรอเราไปก่อนดิ
ไม่เอาอยู่ด้วยกันดิ
เฮ้ยความจริงอะไรอ่ะพูดใหม่อาร์ต
ใช่รีบพูดมาถ้าแกไม่พูดตอนนี้นะฉันจะไปจับลิงยัดตูดแกแน่
โอ้ยเออพูดอยู่แล้วนะก็ตั้งใจว่าจะบอกวันนี้แหละ
อาร์ต
เอาน่าหวานคือจริงๆแล้วอ่ะฉันกับหวานอ่ะเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กแล้วอ่ะ
ฮะแล้วอย่างงั้นแกจะมาใช้พวกฉันจีบหวานทำไมวะ
ก็พอเห็นหวานมันเซอะซาไปจูบกับพวกแกสองคนวันนั้นก็เลยท้าพวกแกเล่นๆและกะจะตลบหลังพวกแกไงให้หวานอ่ะทำให้พวกแกสองคนรักแล้วก็หักอกเล่นเพราะฉันมั่นใจอยู่แล้วว่าไงพวกแกสองคนต้องชอบหวานแน่เพราะว่านิสัยมันแล้วก็หน้าตาของมันอ่ะก็ดีมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่มันเพิ่งมาปล่อยเนื้อปล่อยตัวตอนที่เอ่อขอโทษนะ ตอนที่คุณป้ากับคุณลุงเสียเองอ่ะฉันเลยมั่นใจว่าไงหวานอ่ะมันทำให้พวกแกรักแน่ๆกะว่าจะเล่นฮาๆแต่หวานดันมาบอกว่าเกิดชอบพวกแกซะงั้นอยากจะหยุดแล้วจะให้ฉันไปบอกความจริงกับพวกแกวันนี้แต่พวกแกก็ดันมารู้ก่อนอ่ะ
เอ่ออะไรกันวะเนี่ย
สรุปเป็นพวกฉันเหรอวะที่โดนหลอกอ่ะ
เออฉันขอโทษนะ นิวเบิร์ตต้องโทษอาร์ตมันคนเดียวเลยนะมันบังคับให้ฉันเล่นอ่ะ
เอ้ยไอ้เบิร์ด ฉันต้องทำไงต่อวะเนี่ย
อย่าถามฉันดิวะฉันก็ยืนชาอยู่เนี่ย
งั้นฉันไปก่อนนะ
มันเจ็บจะขาดใจ อยู่ตรงหน้าเธอ แต่ต้องเก็บไว้ ไม่แสดงว่าเสียใจ
เออทุกคนดูครับกระเป๋าใหม่โลกใบนี้ก็แบบนี้แหละโอ้โห โคตรเท่ และก็มาแล้วนะฮะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบหัวกะโหลกหน้าดักดักปีศาจปีศาจอะไรแบบนี้นะเอ้ยดูดิโคตรเท่อ่าแล้วก็ต้องมาให้ครบเซตนะฮะทุกคนครับมาแล้วเหมือนกันนะฮะเตรียมตัวเลยนะฮะทุกคนครับปืนเลื่อนขั้นใหม่นะครับผมโอ้ยบอกเลยครับบวก damage สองแล้วก็อัตราการยิงเพิ่มอีกหนึ่งนะเฮ้ย อันนี้คือเวลหนึ่งนะอันนี้คือเวลเจ็ดอ้าวสุดยอดและนี่เป็น ice wall ใหม่นะฮะมาเริ่มปาร์ตี้กันนะฮะทุกคนครับสวยยังไม่พอนี่โอ้โห เข้าร่วมสายฟ้าแลบโอ้โห มันจับที่สุดแล้วนะสำหรับท่าเนี่ยเตรียมตัวเลยทุกคน
เอ้ยลงมานะเว้ยคิดจะมาทำให้คนอื่นรักแล้วก็หายไปง่ายๆแบบนี้หรอหวานนั่นดิทั้งเรื่องจูบทั้งเรื่องที่มาแกล้งทำแบบเนี้ยเธอมันตัวร้ายชัดๆเลยนะ
นั่นดิลงไม่เคลียร์เลยนะ
เคลียร์อะไรอ่ะฉันก็ขอโทษไปแล้วไง
ขอโทษขอโทษแล้วมันทำให้ความรู้สึกที่พวกฉันชอบเธอเนี่ยมันหายไปไหมเล่า
นั่นดิทำไมถึงทำกันแบบนี้วะ
ก็อาร์ตมันบังคับฉันน่ะฉันไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยตอนแรกก็คิดว่าพวกนายสองคนก็คงไม่ชอบฉันหรอกอ่ะก็เลยเล่นไปอ่ะแต่พอรู้ตัวอีกทีฉันเองก็ชอบพวกนายสองคนไปแล้วอ่ะขืนปล่อยให้เป็นแบบนี้อ่ะฉันเองก็จะลำบากเหมือนกันนะเว้ย
ลำบากไงของเธอฮะเธอเป็นคนแกล้งพวกเรานะเว้ย
ลำบากดิก็ถ้าเกิดว่าฉันชอบพวกนายสองคนไปแล้วอ่ะถ้าฉันจะต้องเลือกอ่ะฉันจะเลือกยังไงเล่า
โอ้ก็เลยจะหนีพวกเราทั้งสองคนไปแบบนี้เลยเหรอ
โอ๊ยไม่ต้องพูดแล้วแล้วก็ไม่ต้องมาหาฉันแล้วนะ
เอ้ยหวานลงมาคุยกันก่อนเลยนะให้ฉันทำอะไรก็ได้อะเอางี้เดี๋ยวเต้นให้ดูเอาไหม
ฮะ
อะไรของแกไอ้เบิร์ด
เออทำไปเถอะนะเผื่อหวานจะลงมานะเว้ยเอานะหนึ่งสองสามชิอะชับอะอะชิอะอะ
อ่าเออ นี่ อืมไอ้โอ้อาอย่า โอ้ยอะไรของแกเนี่ยมันได้ผลไหมฮะ
หวานลงมาได้แล้ว
ก็ได้ฉันจะลงไปเคลียร์กับพวกนายสองคนเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ
อืมลงมาเหอะฉันยังไม่พร้อมจะเสียเธอไปอ่ะ
เออมาคุยกันก่อนเลยนะอีกสักครั้งก็ยังดีอ่ะ
เอออืมงั้นก็ได้รอแป๊บนึงนะ
หวาน
เออนี่พวกนายฉันขอโทษนะฉันขอโทษจริงๆฉันขอโทษฉันไม่น่าทำแบบนี้เลยอ่ะ
ไม่ต้องพูดแล้วนะขอโทษอ่ะพูดไปกี่พันครั้งอ่ะมันก็แก้ไขไม่ได้แล้วมาพูดกันต่อดีกว่าว่าจะเอาไงต่อ
นั่นดีฉันอยากจะรู้จริงๆเลยนะว่าความรู้สึกที่หวานมีให้เราที่ผ่านมามันเป็นเรื่องจริงไหมอ่ะ
เบิร์ตถึงแม้ว่าฉันจะเริ่มต้นด้วยการหลอกนายอ่ะแต่การที่นายมาดูแลฉันใส่ใจฉันมันก็ทำให้ฉันอ่ะรู้สึกชอบนายไปแล้วนะ
แล้วฉันน่ะ ทั้งหมดที่ทำกับฉันเธอแค่แกล้งเองงั้นเหรอ
ไม่นะนายอ่ะเป็นผู้ชายที่โคตรเท่ในสายตาฉันมาตั้งนานแล้วแค่นายมาอยู่ใกล้ๆอ่ะฉันก็รู้สึกชอบไปแล้วอ่ะ
งั้นก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ในเมื่อเธอชอบฉันเหมือนกันฉันก็ชอบเธองั้นเราก็ลืมลืมเรื่องทั้งหมดไปแล้วเธอคบกับฉันนะ
เอ้ยนิวหวานเองอ่ะก็ชอบฉันเหมือนกันด้วย
แต่หวานพูดเองนะเว้ยว่าแค่ฉันมาอยู่ใกล้ๆหวานก็ชอบแล้ว
แต่ฉันก็ดูแลหวานจนหวานชอบฉันแล้วเหมือนกัน
งั้นเอางี้ หวานเลือกมาดีกว่าว่าหวานชอบใครพวกเราสองคนน่ะจะลืมเรื่องที่เธอแกล้งแล้วถ้าเกิดว่าเธอชอบใครอ่ะเธอก็สามารถคบกับคนนั้นได้เลย
เออนิว
ใช่หวานพวกเราไม่เป็นไรหรอกหวานเลือกตามใจหวานเถอะว่าหวานชอบใครมากกว่ากัน
เบิร์ด
เลือกมาเถอะหวานปล่อยไว้แบบเนี้ย มันทรมานมันเจ็บนะเว้ย
ยิ่งเธอไม่เลือกอ่ะ มันก็ให้เจ็บทั้งสามคนอย่างน้อยอ่ะให้มันมีคนเจ็บแค่คนเดียวก็พอ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ถึงฉันจะเลือกหรือไม่เลือกอ่ะ มันก็เจ็บทั้งสามคนอยู่ดีนี่ ถ้าเกิดว่าฉันเลือกเบิร์ด นิวก็เจ็บ ฉันเองก็เจ็บ เบิร์ดเองก็เจ็บเหมือนกันอ่ะ
เออแล้วแบบนั้นจะทำยังไงเล่า
ฉันเองก็ไม่รู้ไง ถึงอยากจะหยุดเรื่องบ้าๆนี้สักทีอ่ะ
ยากอะไรวะในเมื่อชอบกันสามคนคบกันแม่งหมดนี่แหละ
เออ
เออ ฮะ
ไอ้เบิร์ด
ฉันไม่ได้ล้อเล่นนะเว้ยพูดจริงๆในเมื่อถามยังไงมันก็เจ็บทั้งหมดก็มีทางนี้ทางเดียวไม่ใช่เหรอวะที่จะทำให้พวกเราอ่ะไม่มีใครเสียใจสักคนเลย
จะบ้าเหรอเบิร์ด คบกันสามคนเนี่ยนะ
นั่นดิไอ้เบิร์ดแกคิดดีแล้วเหรอวะ
ฉันคิดดีแล้วฉันโอเคถ้าแกไม่โอเคก็แล้วแต่แกนะเว้ย
เอ้ยเอออย่างน้อยไม่เสียหวานไปอ่ะมันก็ดีนะ
เอ้ย นิวเบิร์ด คิดอะไรกันอยู่เนี่ย มันจะเป็นไปได้ไงเล่า
เป็นไม่ได้ดิถ้าเธอบอกว่าโอเคอ่ะ
เออ
หวานจะโอเคไหมล่ะถ้าจะต้องรักฉันทั้งสองคนให้เท่าๆกันนะ
เออ
น้าหวานรักพวกเราทั้งสองคนได้ไหม
โอ้ย
นะ
นะ
เออ โอเค
เออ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 อะไรนะพวกพวกนายทั้งสองคนเป็นแฟนหวานหมดเลยเหรอ
อืมใช่
อืม ใช่แล้วหวานอ่ะเป็นแฟนของพวกเราทั้งสองคนนะ
เออ ยายหวานฉันฉันขอถ่ายรูปแกเอาไว้ไปใส่กรอบห้อยคอได้ไหมวะ
เอ้ย น้ำตาล ไม่ขนาดนั้นหรอก
ไม่ขนาดนั้นยังไงกันแกมีหนุ่มหล่อทั้งสองคนเป็นแฟนพร้อมกันด้วยเนี่ยนะเฮ้ยแล้วตอนนั้นตอนตอนนั้นจะเป็นยังไงวะเนี่ยเฮ้ยอิจฉาตาร้อน
เออ เฮ้ย พอได้แล้วนะ นี่ นิวเบิร์ด เดี๋ยวเราไปอบรมก่อนนะ
อืมจริงๆแล้วพวกฉันก็บอกเธอแล้วนะว่าไม่ต้องไปอบรมไม่ต้องทำงานแล้วก็ได้เธอก็รู้ว่าบ้านพวกฉันสองคนรวยจะตายเดี๋ยวพวกฉันให้เงินเดือนก็ได้นะ
ใช่เราไม่อยากเห็นที่หลังต้องไปทำงานแล้วว่ะ
เอ้ยไอ้เบิร์ดแกไม่เลือกที่รักก่อนฉันได้ไงวะ
เอ้าแกอยากเรียกแกก็เรียกเองดิ
เออหวานที่รักนะไม่ต้องทำงานแล้วนะ
<laughs> ไม่เอา ยังไงก็ต้องทำ อย่ามาบังคับฉันดิ
เอ้ยโอเคโอเคโอเคไม่บังคับไม่บังคับ
เออ
งั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ อบรมไม่กี่ชั่วโมงเอง
อืมเดี๋ยวฉันมันรอรับที่นี่นะ
เดี๋ยวฉันซื้อไอติมไว้รอนะ
อืม บ๊ายบายนะ
อืม
จ้า
โอ๊ย ทำไมทั้งสองคนต้องมายืนจับมือฉันแบบนี้เนี่ย
เอ้าก็มายืนดูดาวมันก็ต้องจับมือกันไม่ใช่หรอ
นั่นดิเป็นแฟนกันมันต้องหวานหวานหน่อยดีหวาน
<laughs> ฉันเข้าใจ แต่ว่าเราสามคนน่ะ มันพิเศษนิดๆอ่ะ ถ้าคนอื่นมาเห็นอ่ะ เขาก็จะมองฉันไม่ดีอะดิ
บ้าเธออะ ดูดีที่สุดแล้วในสายตาฉันน่ะ
ใช่หวาน เธออะเป็นของที่มีค่าที่สุดสำหรับฉันเลยนะตอนเนี้ย
โอ้ยฉันจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงไหววะเนี่ย
นี่แต่ฉันก็มาคิดดูนะเว้ยแล้วตอนแต่งงานเราสามคนก็จะแต่งงานด้วยกันแบบนี้เหรอ
เออ ก็แต่งแบบนี้แหละ แกมีปัญหาเหรอ
ไม่มีเว้ยแค่ถามหวานเฉยๆฉันไม่มีปัญหาหรอกนะ
โอ้ยเรื่องนั้นน่ะฉันเองก็ไม่รู้
แล้วอีกอย่างถ้าเกิดแต่งงานกันไปแล้วแล้วเรื่องแบบเอ่อแบบนั้นน่ะจะยังไงวะ
โอ้ย ฉันกับแกนอนด้วยกันมาตั้งหลายครั้งแล้วด้วย เห็นของกันหมดแล้ว แกยังเขินฉันอีกเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าฉันจะไปเขินของแกฉันถามหวานต่างหากเรา
โอ้ยถ้ายิ่งเป็นเรื่องนั้นอะนะฉันเองก็ไม่รู้ฉันจะรับมือกับเรื่องนี้ไงดีวะเนี่ย
เออนะ เดี๋ยวถึงตอนนั้นน่ะ มันก็มีวิธีเองแหละ
เออแต่ถ้าหวานมีลูกอ่ะฉันต้องเป็นพ่อหนึ่งแกต้องเป็นพ่อสองนะเว้ย
เอ้า ทำไมฉันต้องเป็นพ่อสองด้วยเหรอวะ
เออก็นับกันที่วันเกิดแล้วกันฉันเกิดก่อนแก
โห เกิดก่อนฉันแค่สองเดือนเนี่ยนะ
เออก็ถือว่าฉันเกิดก่อนเว้ยฉันเป็นพ่อหนึ่งแกเป็นพ่อสองเข้าใจ
เอ้ย ก็ได้เว้ย อะไรก็ได้แหละ ขอแค่ได้อยู่กับหวานน่ะ
โอ้ยทั้งสองคนคุยกันเรื่องอื่นก่อนได้ไหมคุยกันเรื่องนี้แล้วรู้สึกไม่สบายท้องไงก็ไม่รู้อ่ะ
เออ งั้นเรามายืนดูดาวกันแบบนี้ไหม
เอ้ยทำอะไรล่ะเนี่ย
ฉันกอดข้างหน้า แกกอดข้างหลังนะ
เออเออเออก็ได้
เอ้ยเดี๋ยว
เป็นคนผิดหวังติดความน่ารักของเธอแต่คิดว่าไม่ได้เจอฉันก็แอบทนไม่ไหวแต่เธอแล้ว Baby I'm sugar high อาการแบบนี้แค่ได้ใกล้เธอก็พอ